ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ อีเวนต์เกมเศรษฐีรอบนี้ก็เป็นอีเวนต์การ์ดย้อมสี ผู้ที่ถูกย้อมคือเดทเธอที่เธอเห็นเลย อีโวเพทิดเดท บอกเลยว่าเดทร่างเนี้ย ยอมรับเลยว่าสวย สวยจริงเธอ เธอไม่เชื่อดูโมเดลดี สวยปะ สวย เครื่องหัวคือแน่น ชุดคือแน่น มาดูความสามารถว่าจะแน่นเหมือนโมเดลไหม เมื่อก่อสร้างสามอาคารมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ย้ายมายังตำแหน่งที่ยืน ไม่แสดงผลเติบโตทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีแปลนให้ในตัวด้วย เมื่อทอยเต่าก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกทอยหน้าหลัง ในตอนนี้ถ้าผ่านฝั่งตรงข้ามก็จะมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นตึกตัก ก็น่าจะคงความเป็นเดทไว้อยู่ มาต่อที่ skill ที่สองนะ เมื่อเริ่ม turn ก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark และเคลื่อนย้ายทันที ได้อยู่นะ มีแปลนให้แล้ว ก็ยังคงเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ไว้อยู่ เพื่อให้ใช้ต่อ combo มีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill ขโมย marble สามครั้ง เพิ่มโอกาสรอดได้นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งเลย และความสามารถต่อมาไม่มีไม่ได้ เมื่อทอยเต๋าก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์เส้นทางเปลวเพลิง ในระยะแต้มเต๋าที่เราทอยได้ และเมื่อเราทอยเต๋าผ่านฝั่งตรงข้าม ก็จะมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝั่งตรงข้ามหนึ่งคนให้เป็นหุ่นไล่กา ฉันว่า สิ่งที่หายไปอะ ไม่ได้ มันหายไปไม่ได้ คือมันเป็นสิ่งที่สำคัญของเดทเลยนะ โล่ทองพอเข้าใจได้เธอ มันยังแบบว่าใส่หมวกทดแทนได้ แต่ลบสิ่งติดตั้งการอัญเชิญ อันเนี้ย ไม่มีไม่ได้ เพราะว่ามันจะทำให้เดทอ่อนลงมากๆ คือปกติเดทนะ ถ้าเจอเมเรียว เจอเอลิน เจอพี่พระอภัย เมเรียวกับเอลินน่ะ ไฟได้สบายๆ พี่พระอภัย ก็พอไฟได้ แต่ต้องพึ่งจี้เสริม แล้วลบสิ่งติดตั้งมันจำเป็นมากกับการที่เราจะไปไฟกับพี่พระอภัย แพ้ทางพี่พระอภัยขั้นสุดเลยนะ เพทิดเดท เมเรียวเอลินน่ะ มันยังพอมีป้องกันขโมยมาเบิล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยซับ แต่พี่พระอภัยคือ ยาก เธอยากถ้าไม่มีโล่ยากจริง คือเอาสาบออกแล้วใส่ลบสิ่งติดตั้งเหมือนเดิมก็ได้นะ เพราะว่าสาบเนี่ย เราก็เล่นเดทกันใช่ไหมส่วนใหญ่เดทก็จะใส่บัตรเชิญสาบกันมาอยู่ละ เสียดายอะ เอา skill ที่สำคัญของเดท แล้วจะทำให้เดทไปสู้กับตัวอื่นได้ออกไป มันทำให้ร่างเนี้ย เล่นยากขึ้นมากๆเลยนะ เอาจริงๆไหม เจอสายดัก ร่างนี้ไม่รอด ฉันว่าเดทร่างแรกโอเคกว่าไหม เล่นง่ายจัดจี้ง่าย คือเดทร่างเนี้ย สวยทำ skill มาเกือบดีเสียอย่างเดียวว่ะเธอ ไม่มีลบสิ่งติดตั้งการอัญเชิญ เป็น skill หลักที่สำคัญของเดทเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตามหากันนะว่าน้อง อีโว เพทิสเดทวิธีการตามหาจะเป็นยังไง เป็นแบบแจ็คพอตนะ มีแบบเพิ่ม rate หนึ่งร้อย แล้วก็แบบปกติ สิบ เพชร ฉันว่าแจ็คพอตเนี่ยน่าจะมีความหวังมากกว่าการเพิ่ม rate อีก อีกอย่างหนึ่งถ้าเราปิดน้อง อีโว เพทิสเดทภายในวันนี้ก่อนเที่ยงคืน ได้รับกล่องเลือก rune สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มนะเธอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้ววิธีการตามหาเขาก็มีหลากหลายให้เธอเลือก อย่างแรกถ้าเราจะสุ่มแจ็คพอต ต้องไปตามหาดาบ A บวกหนึ่ง สองอัน ดาบ A สองอัน ดาบ A สาม สองอัน เอามาแลกเป็นวัตถุดิบเพชรทิศเดท หู ชื่อน้องมันยาวว่ะเธอ ถ้าเราอยากได้น้องเพชรทิศเดทก็ใช้วัตถุดิบ S ห้า อันนะ เดทก็มาเลยหลังด้วยใช้ห้าอันเหมือนกัน หุย น้องฮันเตอร์พิว ห้า อัน ฉันบอกเลยนะ น้องป่วนมากๆ ส่วนสวิตคีมุนใช้วัตถุดิบ S สี่ อัน เทพมารยุนลังใช้สามอันนะ นี่คือทางเลือกสำหรับคนที่มีเดทอยู่แล้วนะ และมีกำลังทรัพย์ ไปที่ร้านค้าเลยซื้อวัตถุดิบแลกเปลี่ยน จากนั้นก็เอามาแลกเป็นเดทเธอ ถ้ามีเดทตำนาน ฉันมองว่าก็คุ้มค่าที่จะหาเอามาสะสมนะ ราคาก็โอเครับได้เลย หรือถ้าเธอมีเดทร่างแรกอยู่แล้ว ฉันแนะนำว่าเล่นเดทร่างแรกดีกว่านะ คือเดทร่างแรกอะถ้าไม่เจอพี่พระอภัย ไม่เจอมันวอน ไม่ได้ไปเล่นแผนที่ใหม่ มันก็ยังเล่นได้นะ สบายๆเลย ส่วนเดทร่างนี้ อีโวเพทิส มันเพิ่มปัญหาในการเล่นเดทน่ะ อย่างแรกโล่ทองไม่มีอ่ะโล่ทองไม่มีพอเข้าใจ ใส่หมวกได้ แต่ลบสิ่งติดตั้งการอัญเชิญนี่แหละไม่มีคือยากเลย ถึงแบบว่าจะทดแทนมาให้ด้วยป้องกันขโมยมาเบิล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้ง เธออย่าลืมนะ สามครั้ง เดทตำนานเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใช้ได้ไม่จำกัด ถ้าดวงดีก็แสดงผลได้ดี ซึ่งฉันก็เจอมาแล้วเธอตอนเล่นเดทอีโว เปอร์เซ็นต์น้อยกว่าร่างตำนานแล้วแบบอวยมากแสดงผลได้ดีช่วยยื้อชีวิตสุด เกมนี้มันวัดอะไรที่เปอร์เซ็นต์ไม่ได้อะ เอาความสามารถที่ดีเพื่อความชัวร์ดีกว่า สรุปเลยนะ เดท ร่างนี้ฉันไม่แนะนำเธอ นอกจากจะแบบว่ามีเดทอยู่แล้ว แล้วก็มีกำลังทรัพย์ก็สามารถที่จะซื้อได้ ถ้ามีเดทร่างแรกอยู่แล้วก็เล่นเดทร่างแรกดีกว่า หรือไม่ก็ลองมองน้องฮันเตอร์พิวไหม น้องฉันบอกเลยป่วน คลิปนี้ก็จะรีวิว อี โว เพจทิดเดทไปเลยนะ ให้เธอเห็นเลยว่า ร่างเนี้ยมันเล่นยาก skill ยังคงความเป็นเดทอยู่แหละ แต่มันตัดสิ่งที่จำเป็นออกเธอ เซตแรกที่ฉันจะใช้นะ ฉันลืมว่าน้องมีหมวกไล่กา เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนหมวกก่อน เซตแรกที่ฉันจะเล่นนะ ก็จะมีหมวกไทเทระเบิด หลุมดำไดเมนชั่น บอดี้การ์ดไวกิ้ง สุดท้ายก็จะเป็นรถบัสนะ มาดูกันว่าน้องจะไหวไหม อี โว เพจทิดเดท เดี๋ยวรอบนี้ฉันเล่นกับ ไอ ดี ตัวเองให้ดูเลยนะ ก็ ไอ ดี นี้เป็นของน้องกายนะ ขอบคุณน้องกายด้วยที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิว จะแสดงให้เห็นเลยว่า เดทร่างนี้ แพ้ทางพี่พระอภัยขั้นสุด ขั้นสุดจริงๆ คือเดทร่างแรกเนี่ย มันยังพอไฟได้เธอ ไฟด้วยความสามารถลบสิ่งติดตั้งการอัญเชิญเลย คือต่อให้พี่พระอภัยอ่ะ
พื้นที่ที่จะ
เขาซื้อโน้ตที่หนึ่งมา อ่ะ ขอไม่ซื้อโน้ตหนึ่งละกัน คือต่อให้พี่พระอภัยเขาซื้อโน้ตที่หนึ่งมา เราก็ยังแก้ได้ด้วยออกเกาะ หรือไม่ก็วางหลุมดำไว้เกาะล้าง ถ้าเล่นแผนที่เก่าๆนะ กับดักอะไรแบบเนี้ยมันยังพอแก้ได้ แต่พอเป็นน้องเดทร่างนี้เพชรทิศ ฉันว่าแก้ยาก
แลนด์มาร์ค
วางวิญญาณแห่งน้ำดักไว้เลย เดี๋ยวฉันจะไม่โจมตีน้องเขานะ วางวิญญาณแห่งน้ำไว้แบบนั้นแหละ มาดูกันว่าถ้าพื้นที่แสดงผล จะทอยผ่านได้ไหม คือเดทร่างแรกมันมีลบสิ่งติดตั้งการอัญเชิญน่ะ ถ้าพื้นที่แสดงผลปุ๊บ แล้วเราทอยมันผ่านได้ แต่เดทร่างเนี้ยเธอคอยดูนะ อีก
สร้างแลนด์มาร์ค
เงาหนึ่งวางไว้ตรงนี้ละกัน มาลุ้นกันว่าพื้นที่จะแสดงผลไหม ไม่เคลื่อนย้ายรีบจบ turn ให้เร็ว
ตาฉันแล้ว
ขอกระโดดไปตรงไหนดี สร้าง land ละกัน สร้างโล่ด้วยเพื่อความอุ่นใจ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังไงดีลุ้นพื้นที่เธอ โอเคแสดงผลทอยเลยนะ สิบสอง ไปเลย
Double สิบสอง
มาดู จะผ่านได้ไหม ผ่านไม่ได้ คือต้องมีโล่อะเธอ
ตาฉันแล้ว
ถ้าไม่มีโล่ ไม่มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย ฉันบอกเลยนะ จอด ถ้าเป็นร่างแรกอะต่อให้พี่พระอภัย เขาจะยืนอยู่บนเส้นทางปรโลก
สิบเอ็ด
เราก็เน้นทอยอะมันทำได้ โจมตีด้วยการเตะ การเชิญหรือแม้กระทั่งออฟดูดแบบเนี้ยทำได้
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ว่าน้อง อีโวเพทิสเดธ มันทำได้ยาก แพ้ทางพี่พระอภัยขั้นสุดเลย เอลงเอรินเมลงเมเรียวอย่างเงี้ย อ่ะมันยังพอมี
สาม
ป้องกันขโมยมาเบิ้ลสามครั้งใช่ไหมล่ะ ก็ยังพอฟัดพอเหวี่ยงได้ แต่พี่พระอภัยคือยากเลย ยากจริงๆ อ่ะเดี๋ยวจะให้เห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจ ว่าถ้าทอยผ่านสิ่งติดตั้งหรือการอัญเชิญไม่ได้ มันจะเล่นยากมากแค่ไหน คอยดูเลยนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปเธอ พื้นที่ไม่แสดงผลอีกติ๊กเบาๆสองก่อนละกัน
Double สอง
พื้นที่แสดงผลไหมโอเคแสดงไป
ตาฉันแล้ว
ทอยไปเลย อันนี้โชว์ให้เห็นถึงการทอยผ่านสิ่งติดตั้งการอัญเชิญไม่ได้นะ
Double สิบสอง
คือถ้าเล่นปกติเนี่ยเราก็เน้นโจมตีเขาไปเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้แค่ทำให้ดูเธอ ก็เดี๋ยวเราจะโจมตีพี่พระอภัยเลยละกัน
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เพื่อเป็นการปิดเกมแล้วเราจะไปลงสนามจริงกันเลย
ตาฉันแล้ว สิบ
มันสู้ยากเธอ พูดจริง เอาเราฉันไปใช้การ์ดทำไม น่าจะยอมไปเลย โอเค ดีละที่ใช้การ์ดยอมตรงนี้ถูกกว่า
ยอด
ขอเจอตัวที่มีการติดตั้งการอัญเชิญได้ไหม เอาจริงๆนะน้องเล่นยากมากอ่ะ ถ้าเจอดักหัวดักท้าย ยาก เจอพี่โคก็โอเคนะได้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นตัวที่สอง
พี่โคเนี่ยสู้ได้เพราะว่าเราใส่รถบัสมา ถ้าไม่เจอไปที่ล็อกเมืองคูนก็มีโอกาสรอด
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
มีป้องกันขโมยมาเบิ้ล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งอีก พี่โคจะเผามาเบิ้ลเรายาก
สิบ
วาย ก็ต้องหวังพึ่งป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเลย พี่เขามี Discharge อันเนี้ยคือสิ่งที่อันตรายสำหรับน้องเดท ถ้าเจอ Discharge เข้าไป ไม่รอดนะ ต่อให้เรามีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายถึง สามครั้ง เจอ Discharge มันจะเหลือศูนย์ทันที
สิบสอง
ถ้าน้องได้ทอยคนที่สอง แล้วไม่ใช่เอลิน เมเรียว พี่พระอภัย ก็สบายสบายอยู่
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
แต่ถ้าเจอเมเรียว เจอเอลิน ก็ยากระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเดทร่างแรกสู้ได้สบายๆนะ ส่วนพี่พระอภัย
ตาฉันแล้ว
อันเนี้ยคือยากสุดเลย
double สิบสอง
จะทอยผ่านก็ ทอยผ่านได้แหละ แต่ ทอยผ่านวิญญาณผีเสื้อไม่ได้เธอ
สุดยอด
มันต้องแก้ แต่ก็แก้ยากอีก
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ที่ฉันใส่รถบัสน่ะ ก็เพราะว่าเอามาไว้แก้พี่พระอภัยนี่แหละ เกมนี้ก็มาเจอกับเดทเหมือนกัน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ร่างเดียวกัน ไหนดูซิเขาจะจัดจี้เครื่องรางมาแบบไหน
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลยต้อนรับเข้าสู่อารีนา
มีโดนแกนแม่เหล็ก เดทไม่ควรใส่ไพ่ทาโร่นะ ตระกูลไหนก็แล้วแต่ไม่ควรใส่นะ มันจะทับกับเคลื่อนย้ายเริ่ม
สิบสอง
turn แต่ถ้ายอมรับได้
พิเศษกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ใส่ได้ แต่มันจะเสีย combo ใน turn แรกไป ไม่ควรใส่อ่ะ ยังไงฉันก็ว่าไม่ควรใส่อยู่ดี
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็ตอนนี้ฉันต้องสร้างโล่สองชั้นก่อน
ตาฉันแล้ว
เจอเดทด้วยกันก็พอได้อยู่นะ
double สิบสอง
มีป้องกันขโมย marble แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงสามครั้งเลยนะ ตรงนี้แหละเราจะได้ชี้ชัดแล้วว่า
สร้างแลนด์มาร์ค
ป้องกันสามครั้ง
ของฉันกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
จะแสดงผลได้ดีแค่ไหน
สร้างแลนด์มาร์ค
เคลื่อนย้ายไป ตรงนี้ละกันเธอ อุ๊ยเสียโล่ไปแล้วอะแย่เลย
ตาฉันแล้ว
ทอย เก้าละกัน ต้องกลับมาสร้างโล่สองชั้นไว้เพื่อความอุ่นใจ
เก้า กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ไปสร้างแลนด์มาร์คเธอ มีโล่สองชั้นแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
วางหลุมดำไว้เกาะล้างละกัน เอาวางไว้ข้างหน้าดีกว่าการ์ดดวงไม่เคลื่อนย้ายนะ เก็บโล่ไว้ก่อน มาดูเธอ เราจะป้องกันได้กี่ครั้ง
สอง
ทอยหน้าหลังไม่แสดงผลเหรอ คือจังหวะเมื่อกี้นะ ถ้าเคลื่อนย้ายเริ่ม turn แสดงผลน่ะ เขาจะทำ combo ได้ง่ายขึ้น
สร้างแลนด์มาร์ค
แต่ก็พอเข้าใจได้นะที่เครื่องรางเขาอาจจะน้อย
ห้า
แต่ตัวที่มีการเคลื่อนย้ายเริ่ม turn ไม่เหมาะกับไพ่ทาโร่จริงๆ ยังไงยอมเลยเหรอ
ตาฉันแล้ว
งั้นเราทอยสิบสองไปเลยละกัน
สิบ
ออกสิบเหรอเนี่ย แย่ละ ถ้าสิบสองนะ เราจะได้โจมตีเขาอยู่ เคลื่อนย้ายเริ่ม turn ไม่มีโล่
สร้างแลนด์มาร์คเสี่ยงดวง
คือเดทร่างเนี้ยถ้าจี้เครื่องรางน้อย ฉันบอกเลยว่าแอบเล่นยากอยู่นะ ถึงจะมีแปนมาให้แต่ว่า skill ที่สำคัญอย่างโล่ทอง ยากเธอ ฉันคิดว่าคนที่เล่นใหม่ๆอาจจะไม่มีโล่ทองนะ
Double สอง
โล่ขาวอะก็พอได้อยู่ แต่เขาไม่มีจี้เครื่องรางสร้างโล่เลยนะ เดทร่างนี้ถ้าไม่มีจี้เครื่องรางสร้างโล่เลย เล่นยากจริง เขามาดูดเธอ ทอยถอยหลัง อ่ะ มาดูจังหวะนี้ ถ้าเจอสาบก็แอบแย่อยู่นะ ทอยหน้าหลังเขาไม่แสดงผลเลยเหรอ หรือยังไง เดี๋ยวฉันเคลื่อนย้ายมาตรงนี้แล้วกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ยังมีโล่อยู่ หกช่อง อย่าไปกลัวเธอ ป้องกันขโมยมาเบิ้ล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ให้คุ้ม
ใช้การ์ดป้องกันนะ
โจมตีไปเลย
ใช้การ์ดป้องกัน สุดยอด
มันแสดงผลครั้งหนึ่งอยู่นะเมื่อกี้
ฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แล้วทำไมเราต้องใช้การ์ด อ๋อ เข้าใจละ แสดงผลครั้งเดียว เนี่ยเธอเห็นปะ ขนาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ก็มีโอกาสที่จะไม่แสดงผลนะ ทำใจไว้เลย เราจะเจอเอลินบ้างไหม หรือพี่พระอภัยคนอื่นที่ไม่ใช่ฉันเมื่อกี้ จะเจอหรือเปล่า หรือเราต้องไปเดี่ยวสี่เหรอ เดท เกมนี้มาเจอเดทเหมือนกันและเป็นเดทร่างแรก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เอาจริงๆถ้ามีเดทร่างแรกนะ
ต้อนรับเข้าสู่อารีนา
แนะนำเล่นเดทร่างแรกดีกว่า เติมตำนานเติมคอร์สคือเปรี้ยวเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่หวั่น เจอพี่พระอภัยอะถึงมันจะเล่นยากหน่อย แต่มันพอมีหนทางมีโอกาส เล่นแผนที่เก่าๆ เจอตัวอื่นเดทก็ยังคงเป็นเดทเหมือนเดิม ถ้าไม่เจอพี่พระอภัยหรือมันวอน หรือพี่บูคอสอย่างเงี้ยที่มี
สร้างแลนด์มาร์ค
skill บังคับลงเกาะล้าง แต่น้องเดทร่างนี้คือยากขึ้นจริง
สอง
ฉันน่าจะแพ้วิกก่อนไหม
สร้างแลนด์มาร์ค
ฉันมีกันวิกนะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าจะแพ้วิกอยู่แหละ ถ้ากันวิกไม่แสดงผลนะ อธิษฐานในใจ ป้างโอเคได้ ได้อยู่ได้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
เขามีในประเทศไหม ขอดูก่อนนะ ไม่มีมาซื้อเกาะเลย จากนั้นทอยสิบสองเธอ สลายโล่ด้วยการสาป
สิบสอง
สร้างสาม แล้วก็ลุ้นรถบัส ถ้ารถบัสไม่ติดลุ้นหลุมดำไดเมนชั่น วางหลุมดำไว้เกาะร้างเหมือนเดิมนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ลงพื้นที่พิเศษเลย แล้วก็เคลื่อนย้ายลงเมืองอีกครั้งหนึ่ง ก็น่าจะชนะละ ได้เธอถ้าเจอตัวอื่นนะ
ยอด
ร่างนี้ก็ไหว
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แต่อย่าไปเจอตัวที่มีสิ่งติดตั้งการอัญเชิญจะเล่นยากขึ้นมาทันที เกมนี้ก็มาเจอกับวีรสตรีอิมมอร์ทัลไนกี้
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เขามีขายนะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกและลูกเต๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่อารีนา
ฉันว่าคุ้มเลยถ้าซื้อ เจอไนกี้ได้ทอยคนแรก ไม่น่าจะรอดไหม รอดยากมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
รอดยากจริงเธอ
Double สอง
เรามี
ตาฉันแล้ว
ไม่พอ ไม่พอ ไม่มีเนรเทศด้วย
หก
โอกาสคือ
สร้างแลนด์มาร์ค
ทำยังไงก็ได้
เชิญพักผ่อนในห้องพักตาฉันแล้ว
ให้ไนกี้ปาดาบได้น้อยที่สุด สาม
สาม
อธิษฐานในใจ แปนแสดงผล โอเค เคลื่อนย้ายไปพื้นที่หัวมุมพื้นที่พิเศษ
สร้างแลนด์มาร์ค
ได้อยู่มั้ง เอาให้เนรเทศเขาหมดไปเลย
ผ่อนในห้องพัก สร้างแลนด์มาร์ค
ได้เธอได้อยู่ ถ้าเขาจะจบวิก เรามีกันวิก ขอเพียงแค่กันวิกอย่าแกง ลืมบอกนะ ฉันเปลี่ยนเซตจี้ก็จะมีหมวกสร้างโล่ แล้วก็คุย ต่อมาเป็นกักขังยูนิคอร์น
สอง
ยังไงถ้าไม่วาร์ป ลงจริงเหรอ รอดยากนะ
ผ่อนในห้องพัก
แต่ไนกี้ร่างนี้มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลนะเธอ
สิบสอง
ไฟกับเดทได้เลย แต่ฉันเนี่ย จะไฟกับไนกี้ยังไงดี สลับหลุม สามสิบเปอร์เซ็นต์คือแสดงผลดีเกิน
สร้างแลนด์มาร์ค
ต้องห่อไป น่าจะพอได้อยู่เธอ กันวิกอะ กันวิก
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคได้ ตรงนี้เลยละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค
จังหวะนี้ แล้วก็กดคู่เพื่อความชัวร์ สิบสอง สาดพื้นที่ไปเลย
Double สิบสอง
สิ่งติดตั้งลบนะเธอ แต่การอัญเชิญคือไม่ เพราะฉะนั้น เราเล่นยากมาก
สร้างแลนด์มาร์ค
ไปเธอสัก ตรง ตรงไหนดี ตรงนี้ละกัน
กรุณาเลือกกรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
เจอขังกงแบบนี้ ต่อให้มีป้องกันขโมยมาเบิ้ลก็ยาก ทอยสองละกัน
Double สอง
พื้นที่ไม่แสดงผลอีกคุณพระ น้ำตาน้องไหลเลย เคลื่อนย้ายหกช่องนะ ลงพื้นที่พิเศษ เคลื่อนย้ายภายในแถว
กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลงพื้นที่
สุดยอด
ถ้าเจอตัวอื่นมันได้เธอมันพอได้
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
แต่ถ้าเจอตัวที่มีสิ่งติดตั้งมันจะเล่นยากขึ้นมาทันที ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิว อีโว เพจทิดเดธ สรุปเลยแล้วกันว่าถ้ามีน้องเดทร่างแรกแล้ว ให้ข้ามร่างนี้ไป ร่างแรกเล่นง่ายกว่ามาก ร่างนี้ถามว่าโหดไหม มันก็โหด มันยังคงความเป็นเดท ถ้าไม่เจอพี่พระอภัย ไม่เจอเมเรียว ไม่เจอเอลิน ก็ยังถือว่าเล่นสบายๆ แต่ถ้าเจอสามตัวเนี้ย อุปสรรคมันจะยากขึ้นมาทันที แล้วอุปสรรคที่ยากที่สุดคือพี่พระอภัย เราต้องจัดจี้แก้ทางอีกเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะผ่านวิญญาณได้ ผ่านไม่ได้ ต้องมีโล่สองชั้นด้วยนะ ถ้ามีโล่เดียวไม่พอ หรือไม่ก็ต้องมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมาเสริมด้วย พี่พระอภัยต่อให้เรามีป้องกันขโมยมาเบิ้ล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สามครั้งกันไม่ได้นะ เมื่อเราทอยลงวิญญาณน่ะ มันจะบังคับไปเลยที่เมือง ถ้าเจอเมเรียวเจอเอรินก็พอถูๆไถๆได้ ถ้ามีโล่ สรุปแล้วถ้ามีร่างแรกให้เล่นร่างแรกเธอ หรือถ้าไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน มีน้องเดทอยู่แล้ว แล้วมีกำลังทรัพย์ก็ไปซื้อมาสะสมได้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่แย่ แต่ถ้ามีร่างแรกแล้วให้เล่นร่างแรกดีกว่า แล้วถ้าไม่มีเดทอยากจะทำควรทำไหม ก็มันก็ทำได้เธอ มันก็เล่นได้นะ แต่ว่าความโหดของมันอ่ะ มันจะลดลง ส่วนตัวคือไม่แนะนำเก็บเพชรเอาไว้ไป ทำตัวอื่นดีกว่าเธอ หรือถ้าแบบอย่างที่บอกคือถ้ามีเดทอยู่แล้ว แล้วมีกำลังทรัพย์ซื้อเอาดีกว่า อย่าใช้เพชรทำเลย เป็นแบบแจ็คพอตมันก็ยากเหมือนกัน แต่อาจจะไม่เท่าเพิ่มเรท เก็บเว้นไว้ เออไม่ใช่เก็บเว้นสิ เก็บเพชรไว้ทำเว้นการ์ดตัวท็อปเลหลังดีกว่า อย่างพี่โคพี่พระอภัยแบบเนี้ย คลิปนี้ไปละบ๊ายบายก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะ ส่วนใครที่ทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีเหมือนเดิม